อันนั้นน่ะ ก็นี่ไง ก็พี่ทีทำเป็นทรงนี่ไง พี่ พี่ทียังไม่เข้าใจ คำว่าถ้าซี ถ้าซีเรียสเรื่องยาวสั้นน่ะ พี่ทีจะต้องแบบว่าเป็นลักษณะผม ผมแบบเกรียนเลยนะ ผมสั้นเกรียนอะ เหมือนรุ่นก่อนๆ สมัยก่อนอะ คำว่านัก
เอ็มบัปเป้
เออ เอ็มบัปเป้ อะไรประมาณ คำว่านักเรียนอะ คือต้องแบบว่าหัวขาวหัวเกรียนเลยอะ อืม ไม่ ไม่ใช่แบบว่าลองทรงแบบนี้นะ จะลองทรงได้ จะแบบเลือกทรงได้ตามใจอะ
ไอ้บอ
ก็ต่อเมื่อนู่นแหละเรียนมหาลัยอะ แต่ว่าสมัยนี้เขาก็ไอ้นี่เนาะเขาก็อนุญาตนะ
เราเล่นบล็อกฟูไหม
เขาก็ปล่อยอย่างเงี้ย ยาวได้แต่ แต่ต้องแบบว่าถักเปียหรือว่ารัดเก็บให้เรียบร้อย ผู้ชายจะเลาะ จะยาวได้ก็ต้องแบบเล็มให้มันเป็นทรงอย่างเงี้ย ตอนที่ ตอนที่พี่ทีเขายังไม่ตัดผมอะ เขาจะแบบ เออ เด็ก เด็กผู้ชายเนาะ เวลามันยาวมันก็จะชี้ไปทั่ว ไม่เป็นทรงอะ <laughs> อย่างที่เรารู้กัน <chuckles> โอ้เร็วมากเลยอะ ห้าสิบเจ็ดนาทีแล้ว แต่จะได้ไปแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณ สองพัน บ้านที่แวะเข้ามาค่ะ เดี๋ยวสักหน่อย สามนาที สองนาทีค่ะ สองนาที เดี๋ยวคุณแม่จะขออนุญาตลงไลฟ์สดแล้วนะคะ อืม ไม่หรอกเปิดสองจออีกจอหนึ่งเอาไว้แบบพิมพ์คอมเมนต์ อีกจอหนึ่งก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยวางสองจอคู่กัน ถ้าอีกจอหนึ่งไลฟ์สดได้ไปอีกที่หนึ่งคงจะดีนะ <chuckles> แต่ว่าเราใช้อีกจอหนึ่งไว้พิมพ์คอมเมนต์ เดี๋ยวเริ่มพิมพ์อ่ะ เพราะว่ามัน ห้าสิบแปดนาที ห้าสิบเก้าแล้ว ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ ทุกคอมเมนต์ แต่คุณแม่จะทยอยแล้วค่ะ เร็วมากเลยเนาะ เห็นไหมอ่ะ แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บเดียวจะชั่วโมงละ เร็วมาก ช่วงนี้ก็น่าจะแบบวันหนึ่งหลายรอบแล้วค่ะทุกคน เช้าก็เจอ เช้าเจอสายเจอ บ่ายเจอค่ำเจอดึกเจอ <laughs> ไม่แน่นะแบบ คือลุยลุยแบบลุยไอ้นี่ไปเลยอ่ะ ลุยลุยแบบไลฟ์แบบวันหนึ่งสามสี่รอบอะไรเงี้ย คือลุยแบบลุยแบบสุดเกินเนี่ย จะมีเพื่อนเข้ามาหรือไม่เข้ามาคือก็ต้องไลฟ์อ่ะ คุณแม่คือก็ต้องไลฟ์ มาแล้วค่ะ อ่ะอีกนาทีเดียวไม่เป็นไร หกสิบ ขอบคุณมากนะคะ เนี่ยค่ะภารกิจ ต้องตื่นตีห้า แต่ก็ไม่เคยตีห้าตรงนะ ตั้งปลุก ตีห้าบ้าง ตีห้าครึ่งบ้าง แต่ แต่ลุกเอาจริงๆก็ ตีห้าห้าสิบหรือไม่ก็หกโมงตรง <laughs> แต่พูดถึงนะ ถ้าตั้งตีห้าแล้วตื่นตีห้าตรงนี่คือไลฟ์สดได้สบายเลยอะ เพราะว่า กว่าเราจะออกบ้านอะ หก ก่อนหกโมงครึ่งอะค่ะ มีเวลาต้องเป็นชั่วโมง นี่สบายเลย ห้าหรือหก ชั่วโมงครึ่งค่ะ สบายๆเลย ก็ทักทายกับเพื่อนๆได้อย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตแล้วนะคะ ครบชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า นั่นแหละ คือจะพยายามแบบช่วงเช้าเราจะพยายามแบบกดไลฟ์สดนะ พูดถึงอะมัน มันมีหลายแบบเพื่อนๆหลายอะ บางคนเขาก็ถนัดดูช่วงเช้า บางคนเขาก็ดูช่วงเที่ยง บางคนก็ช่วงบ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ไปพี่ทีเดี๋ยวเราไปกันละ
เอ้า
พี่ทีครับ พี่ที ยัง ยังอีก
อยากไลฟ์สดต่อ
<chuckles> เอาจะไลฟ์สดต่อนี่ไง <chuckles> เกรงใจ พี่เขาต้องไปพักผ่อนเหมือนกัน นะ ก็เดี๋ยวเขามาเจอกัน เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตไปพักผ่อน ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่ Amazing Farmer Life นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ที่อยู่ในห้องไลฟ์อะค่ะ สองพัน คนนะ เออ ยิ้มหวาน <chuckles>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ราตรีสวัสดิ์
ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เห็นไหม หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยมีการเรียกขอกดไลค์ กด Subscribe ด้วย <laughs> ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย เดี๋ยวนะ กดบันทึกไฮไลท์หรือยัง ขอดูก่อน
ว่า
แป๊บนึงค่ะ น่าจะลืม
ว่า